หากไผบ่เชื่ออย่าลบหลู่นี่คือเคล็ดลับที่เฮ็ดให้คนเกิดวันศุกร์ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ที่คนเกิดวันศุกร์เองบ่เคยฮู้มาก่อน หากไผก็ตามที่เกิดในวันศุกร์นั้น ได้รับฟังคลิปนี้แล้ว ถือว่าโชคดี และไผก็ตามที่เกิดในวันศุกร์บ่ว่าจะเป็นหมู่เพื่อนหรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนเหล่านั้น สิ่งที่คนวันศุกร์จะได้รับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ จะได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับ ในการเสริมบุญสร้างบารมีให้ตัวเอง เพราะจะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเงินทอง ต่อไปนี้จงเฮ็ดจิตใจให้สบาย แล้วระนึกอยู่ในใจว่า ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาหาแล้ว เพราะสิ่งที่เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน และก่อนหน้านี้ชีวิตเคยติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ รับรองและการันตีได้เลยว่า ชีวิตจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน และถ้าหากไผที่เกิดในวันศุกร์ได้รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ถือว่ามีบุญบารมีอันใหญ่หลวง เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น ชีวิตกำลังจะวิตพ้นจากความทุกข์ยากทั้งหลายทั้งปวง ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาทดแทน เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ หากทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์รับโชค และเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนาย ดวงชะตาใหม่ๆ ทางช่องของพวกเฮา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ในสมัยโบราณได้กล่าวไว้ว่า คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นบ่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ชาติกำเนิด จุติมาจากเทวราชหรือเทวดา คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความร่าเริงแจ่มใส เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คนที่เกิดในวันศุกร์จุดเด่นติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือ เป็นคนที่มีเสน่ห์หลายกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ และยังเป็นคนที่มีหน้าตาดีแบบสุดๆ จึงมักเป็นที่ฮักให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นอีกด้วย จึงเป็นที่มาที่เฮ็ดให้ผู้รักผู้ใหญ่ เอ็นดูฮักแพงเหมือนลูกเหมือนหลาน คนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ลักษณะส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์เองนั้น เป็นคนที่โชคดี ในเรื่องของเงินทองทอง กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เฮ็ดให้ชีวิตประสบผลสำเร็จและร่ำรวย คนที่เกิดในวันศุกร์ตอนยังน้อยชีวิตอาจจะได้พบพ้อกับความทุกข์ยากลำบาก เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวของคนที่เกิดในวันศุกร์เองนั้น ก็บ่ได้เป็นคนที่ร่ำรวย จึงเฮ็ดให้ชีวิตต้องได้ดิ้นรนและต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเอง และครอบครัว จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ฮู้วิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย จึงเฮ็ดให้ชีวิตได้เปรียบ กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเป็นคนที่ดุมั่นขยันเพียร เป็นคนที่หนักเบาเอาสู้ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ ตอนยังน้อยชีวิตอาจจะทุกข์ยากลำบาก แต่เมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ดวงชะตาจะพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ย เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ในเรื่องของเงินเงินทองทอง ชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น ดวงชะตามีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จ ร่ำรวยในชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเป็นคนที่มีหัวการค้ามาแต่ยังน้อย และเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีไหวพริบ เอาตัวรอดได้อยู่เสมอ แต่ก็มีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ขัดขวางชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้น เฮ็ดให้ชีวิตติดๆขัดๆ เฮ็ดหยังทำหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน ทั้งๆคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นมีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยแต่อายุยังน้อย ดังนั้นทางช่องมหารวยจึงได้นำเอาเคล็ดลับที่เฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นร่ำรวยแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือสี่เคล็ดลับที่จะเฮ็ดให้คนเกิดวันศุกร์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันศุกร์บ่เคยคิดมาก่อน เมื่อได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ ถ้าเฮ็ดได้ในสี่ข้อต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์ยากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และเงินทองจะไหลมาเทมา แบบบ่คาดคิดคาดฝันเอามาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือการรักษาศีลห้า บุญเก่าและเทวดา จะส่งเสริมชี้ทางให้แก่ชีวิต ให้แก่คนที่รักษาศีลห้า เฮ็ดให้พบพ้อแต่ความเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความโชคดีเข้ามาหา เฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และจะมีเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักรักษา และคุ้มครองชีวิต ให้คลาดแคล้วจากภัยอันตราย ทั้งหลายทั้งปวง การรักษาศีลห้านั้น บางคนอาจจะเฮ็ดได้ แต่บางคนแล้วอาจจะเฮ็ดบ่ได้ แต่เคล็ดลับในข้อนี้ก็คือ ในทุกๆวันศีล ให้ละเว้นสิ่งที่เฮ็ดผิดศีล และให้ควรรักษาศีลห้า เพราะในทุกๆวันศีลนั้นจะมีเทพเทวดาทั้งห้าองค์ ลงมากวดเบิ่งโลกมนุษย์ คนที่เฮ็ดผิดศีล และศีลทั้งห้าข้อมีดังนี้ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าและการทำลายร่างกาย สอง เว้นจากการขโมย การเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม การนอกใจคู่ฮักหรือคู่ครอง สี่ เว้นจากการเว้าตัวหลอกลวง ห้า เว้นจากการกินสิ่งของมึนเมา เคล็ดลับในข้อที่สอง นั่นก็คือ ก่อนจะนอนในทุกๆคืน ให้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน เคล็ดลับในข้อนี้ ท่านอาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม อาจจะเคยเฮ็ด หรือบ่เคยเฮ็ดมาก็ตาม ถ้าไผได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับ ในข้อนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดี กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ ขอย้ำอีกครั้งว่า จะเฮ็ดให้ชีวิตโชคดี กว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ เคล็ดลับในข้อนี้ นั่นก็คือการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน สิ่งที่เฮ็ดให้คนคนหนึ่งนั้นโชคดี นั่นก็คือการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนั่นเอง เพราะจะมีเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยอำนวยโชควาสนาให้ เฮ็ดให้เกิดคำว่า ดวงดี หรือโชคดีมีวาสนา เคล็ดลับในข้อนี้ จะเฮ็ดให้ชีวิตท่านนั้นพลิกผันในชั่วข้ามคืน จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันจากหลังมือเป็นฝ่ามือ เพราะจะเฮ็ดให้ดวงชะตามีโอกาสสูง ที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวท่านเองนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดี เฮ็ดให้ชีวิตได้นอนนับเงินแสนเงินล้าน ในชั่วข้ามคืน เคล็ดลับในการสวดมนต์มีดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสสามจบ แผ่เมตตา แล้วนั่งสมาธิ จากนั้นให้กล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขอระนึกถึงบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าเคยได้เฮ็ดมาแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ หากเทวดาตนใด เทพเทวดา หรือพญานาคตนใด ดวงจิตวิญญาณตนใด ที่เคยเห็นข้าพเจ้า ได้เฮ็ดคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ให้น้อมนำเอาบุญนั้นและกุศลนั้นมาเป็นคารวะปัจจัย ในภพนี้ เวลานี้ เดี๋ยวนี้ด้วยเถิน แล้วกล่าวคำว่า สาธุ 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 เคล็ดลับในข้อที่สาม นั่นก็คือ การให้ทาน สิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้คนคนหนึ่งนั้นร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง และมีชื่อเสียงอันโด่งดัง นั่นก็คือ การให้ทาน การให้ทานในที่นี้ บางคนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าเฮาต้องเป็นคนรวยเสียก่อน จึงจะให้ทานได้ การคิดแบบนั้นถือว่าผิด การให้ทานในที่นี้ก็คือ การให้ในสิ่งที่เฮามี อย่างเช่น การให้ความรู้ การให้ความช่วยเหลือคนอื่นที่ด้อยกว่าตนเอง การให้ชีวิต คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก อย่างเช่น การบริจาคเลือดเป็นต้น บุญกุศลส่วนนี้ที่ท่านได้เฮ็ดนั้น จะเฮ็ดให้ชีวิตดีขึ้นแบบก้าวกระโดด เฮ็ดให้ชีวิตโชคดีในการหาเงินหาทองแบบเพิ่มทวี ท่านอาจจะฮู้ตัว หรือบ่ฮู้ตัวก็ตาม เพราะบุญที่ท่านเองนั้นเคยช่วยเหลือคนอื่นเอาไว้ ในเวลาที่ท่านตกทุกข์ได้ยาก คนอื่นก็จะมาช่วยเหลือท่านเช่นเดียวกัน เคล็ดลับในข้อสุดท้าย นั่นก็คือ การขอขมาจากพ่อและแม่ พระพุทธเจ้าเคยได้กล่าวไว้ว่า พ่อและแม่นั่นเปรียบเสมือนพระอรหันต์ เป็นผู้ที่มีอุปการีและคอยเกื้อหนุนเฮา และกรรมนั่นเองที่ผูกพัน ที่เฮ็ดให้เฮากลายเป็นพ่อแม่ลูกกัน และไผก็ตามที่มักเถียงพ่อแม่ เฮ็ดให้พ่อแม่ต้องสะเทือนใจ เฮ็ดให้พ่อแม่ต้องร้องไห้ สร้างแต่ปัญหาให้พ่อแม่ตามแก้ไข ขโมยของพ่อแม่เป็นต้น ดังนั้น การขออโหสิกรรม บ่ว่าจะเป็นการล้างเท้าพ่อแม่ เพราะเป็นการแสดงถึงความกตัญญู ฮู้บุญคุณอันสูงสุด บางคนแล้วเมื่อชีวิตติดๆขัดๆ ก็มักจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ไกลบ้านไกลเฮือน แต่ลืมไปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือ การขอขมาจากพ่อแม่ หรือการขอพรจากพ่อแม่นั่นเอง เพราะจะเฮ็ดให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เงินไหลนอง ทองไหลมา เฮ็ดให้ชีวิตโชคดี วิธีขอขมาจากพ่อและแม่ มีดังนี้ หนึ่ง นำเอาเทียนห้าคู่ และพวงมาลัยมะลิหนึ่งพวง กราบเท้าพ่อแม่สามบาท แล้วกล่าวคำว่า กายะกัมมัง วจีกัมมัง ข้าพเจ้า และพร้อมบอกนามสกุล กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยเฮ็ดผิดพลาด แต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติที่ได้เฮ็ดต่อพ่อแม่ ด้วยกายก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้พ่อแม่นั่น จงอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิน แล้วกราบเท้าพ่อแม่สามครั้ง ไผคนใดที่ฟังจบแล้ว พิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ แล้วชีวิตท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน